สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวในวงการรถยนต์แบบจัดเต็ม ทั้งรถใหม่ล่าสุดรีวิวเชิงลึกและข้อมูลราคาที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณคือสายรถยนต์ตัวจริงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้ Auto Ace ขอพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากนิสสันที่สร้างกระแสความฮือฮาอย่างมากในช่วงต้นปี 2025 กับ Nissan Almera Pickup 2025 ที่นิสสันพลิกโฉมครั้งสำคัญโดยนำรถยนต์ซีดานยอดนิยมอย่างอัลเมร่ามาแปลงร่างเป็นกระบะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและต่างจังหวัดได้อย่างลงตัว นี่คือการผสมผสานระหว่างความประหยัด ความคล่องตัวและฟังก์ชันของกระบะที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในปีนี้ หลายคนอาจสงสัยว่า Nissan Almera ซึ่งเป็นรถซีดานประหยัดน้ำมันชื่อดัง จะกลายมาเป็นกระบะได้อย่างไรคำตอบอยู่ที่การออกแบบโครงสร้างใหม่ทั้งหมด โดยนิสสันได้นำพื้นฐานของแพลตฟอร์ม CMFB ที่ใช้ในอัลเมร่ารุ่นปัจจุบันมาพัฒนาให้สามารถรับน้ำหนักและรองรับการบรรทุกได้มากขึ้น พร้อมกับดีไซน์ด้านท้ายที่เป็นกระบะขนาดกลาง รองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์เบา และการใช้งานทั่วไปในครัวเรือนได้อย่างยอดเยี่ยม รูปลักษณ์ภายนอกของ Nissan Almera Pickup 2025 ยังคงกลิ่นอายของความสปอร์ตแบบซีดานเอาไว้ แต่เพิ่มเติมความบึกบึนและแข็งแรงในส่วนของกระจังหน้า กันชนและซุ้มล้อตัวรถยกสูงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มระยะห่างจากพื้น พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16-17 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยไฟหน้าเป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ DRL แบบเส้นที่ให้ความรู้สึกทันสมัย เส้นสายด้านข้างของตัวรถยังคงโฉบเฉี่ยวแบบรถเก๋งแต่ถูกผสมกับความแข็งแรงของกระบะได้อย่างลงตัว เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบว่า Nissan Almera Pickup 2025 ให้ความรู้สึกเหมือนรถเก๋งมากกว่ารถกระบะ โดยเฉพาะเบาะนั่งที่ถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี คอนโซลหน้าดีไซน์หรูแบบเรียบง่ายแต่ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและ USB ช่องชาร์จไฟแบบ USB-C ก็มีมาให้การตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพดีในระดับเดียวกับ Almera รุ่นบนสุด ในด้านของสมรรถนะ Nissan Almera Pickup 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้าแรงบิด 160 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่และความประหยัดน้ำมัน ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของ Almera ที่ยังคงสืบทอดมาสู่รุ่นกระบะนี้ได้เป็นอย่างดี อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดอย่างมากสำหรับรถกระบะ ด้านการขับขี่ Nissan Almera Pickup 2025 ให้ความคล่องตัวสูงโดยเฉพาะการขับในเมืองที่ต้องการพื้นที่เลี้ยวแคบ และการจอดในพื้นที่จำกัดช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้รองรับน้ำหนักได้มากขึ้น พร้อมกับพวงมาลัย Power ไฟฟ้าที่ตอบสนองได้แม่นยำ เพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถในทุกสภาพถนน ด้านระบบความปลอดภัย Nissan Almera Pickup 2025 จัดเต็มมาให้ทั้งในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นท็อป ได้แก่ระบบเบรก ABS พร้อม EBD และ BA ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบควบคุมการทรงตัว VDC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอด นอกจากนี้ในรุ่นสูงสุดยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกระบะด้านหลังที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง ถึงแม้จะไม่ใหญ่เท่ากับกระบะตัวเต็มอย่างนาวาร่าแต่ก็มีความจุในการบรรทุกที่ประมาณ 450-500 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับงานบรรทุกเบา เช่นสินค้าขนาดเล็กเครื่องมือช่างหรือสัมภาระทั่วไปขนาดกระบะยาวประมาณ 1.6 เมตร กว้าง 1.3 เมตร และลึกประมาณ 45 เซนติเมตร มีช่องระบายน้ำและพื้นกระบะแบบกันลื่นมาให้จากโรงงาน เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Nissan Almera Pickup 2025 เปิดตัวมาด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายตามสไตล์รถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก โดยแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น S เกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 529,000 บาท รุ่น V เกียร์อัตโนมัติ CVT ราคา 579,000 บาท รุ่น VL เกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อมออปชั่นครบราคา 619,000 บาท ราคานี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นออปชั่นภายในความปลอดภัยหรือความประหยัดน้ำมัน Nissan Almera Pickup จึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหากระบะขนาดเล็กที่ขับง่าย ประหยัดและมีดีไซน์ที่แตกต่างจากกระบะแบบเดิมๆที่เราเห็นในตลาด กลุ่มเป้าหมายของรถรุ่นนี้คือผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการรถสารพัดประโยชน์สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าคนทำธุรกิจขนาดเล็กหรือผู้ที่อยากได้รถกระบะสำหรับใช้งานเบาแต่ไม่อยากขับรถใหญ่จนน่าปวดหัว นอกจากนี้นิสสันยังชูจุดเด่นด้านค่าบำรุงรักษาที่ต่ำและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาวที่เป็นมิตรกับกระเป๋าอีกด้วย Nissan Almera Pickup 2025 ยังเปิดให้จองล่วงหน้าแล้วที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ โดยมีสีให้เลือกทั้งหมด 5 สีได้แก่สีขาวมุก สีดำเมทัลลิก สีเทาดาร์กเกรย์ สีแดงเบอร์กันดี และสีน้ำเงินโคบอลต์ซึ่งทั้งหมดได้รับการเคลือบสีแบบพรีเมียมให้ความเงางามและทนทานต่อสภาพอากาศเมืองไทย ท้ายที่สุดแล้ว Nissan Almera Pickup 2025 คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของนิสสันในตลาดกระบะขนาดเล็ก และเป็นการนำเสนอทางเลือกใหม่ให้ผู้บริโภคที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่ใช้งานได้หลากหลาย ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่อยากได้รถที่ขับง่าย ประหยัดดูดีและใช้งานได้จริง Nissan Almera Pickup คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Nissan Almera Pickup 2025 ที่ทาง Auto Ace ได้นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตกันเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ